พ่อมดแห่งเรือใบสีฟ้า แบร์นาโด้ซิลวากับการครองบอลที่โคตรยอดเยี่ยม แบร์นาโด้ซิลวากำลังสร้างแรงสั่นสะเทือนในศึกพรีเมียร์ลีกด้วยการยิงประตูและการเล่นดีอย่างต่อเนื่อง หนึ่งในเครื่องหมายการค้าที่เขานำมาใช้ในฟุตบอลลีกสูงสุดนั่นคือการเล่นที่งดงามและการครองบอลที่โคตรคล่องแคล่ว แน่นอนว่าแบร์นาโด้ซิลวาก้าวไปติดท็อป 5 นักเตะที่ครองบอลดีที่สุดในโลกณปัจจุบันนี้ นอกจากนี้แบร์นาโด้ซิลวาค่อยๆขยับตามหลังผู้นำอย่างลิโอเนลเมสซี่ที่เป็นผู้ที่ครองบอลดีมากที่สุดในโลก ลดลงไปเรื่อยๆ หลายคนมองว่าการที่แบร์นาโด้ซิลวาเป็นนักเตะที่ครองบอลดีมากที่สุดในโลกอาจเป็นพรสวรรค์ของเขาที่โดนบันดาลให้เกิดขึ้นแบบนั้น การเป็นนักฟุตบอลที่หลายคนพากันยกย่องให้เป็นคนที่เก่งกาจทำให้ภาพของซิลวากลายเป็นคนที่ทำอะไรในสนามได้อย่างง่ายดายไปหมด อย่างไรก็ตามการก้าวมาเป็นผู้เล่นที่ครองบอลดีมากที่สุดอันดับต้นๆของโลกลูกหนังฟุตบอล กลับแลกมาด้วยอะไรหลายอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นการฝึกซ้อมและการทำการบ้านนอกสนาม จนหล่อหลอมให้เขาสามารถครองบอลดีได้อย่างไม่มีผิดพลาด ช่วงเวลานี้เราไปค้นหาคำตอบว่าทำไมแบร์นาโด้ซิลวาถึงกลายเป็นหนึ่งในเจ้าพ่อแห่งการเลี้ยงบอล ปฏิเสธไม่ได้ว่าซิลวาเป็นนักเตะที่เกิดมาพร้อมพรสวรรค์ อย่างไรก็ตามเขาก็เป็นคนที่ถือว่ามีพรแสวงเหมือนกัน เขาไม่เพียงทำงานร่วมกับผู้จัดการทีมและเพื่อนร่วมทีมเท่านั้น เขายังคงขอคำแนะนำกับสตาฟโค้ชในการทำหน้าที่เก็บข้อมูลของคู่แข่ง แบร์นาโด้ซิลวาศึกษาทุกอย่างเท่าที่จำเป็น มุ่งเน้นไปที่ข้อมูลของคู่แข่ง โดยเฉพาะการเคลื่อนไหวของผู้เล่นฝ่ายตรงข้าม ที่ต้องเผชิญหน้าด้วย เขาจำเป็นต้องรู้ว่าผู้เล่นคนนั้นมีลักษณะการแย่งบอลเป็นอย่างไร มีการยืนตำแหน่งแบบไหน และมีปฏิกิริยาที่ว่องไวเพียงใด ก่อนเกมการแข่งขัน แบร์นาโด้ซิลวาทำแบบนั้นซ้ำไปซ้ำมา เพื่อเป็นการค้นหาจุดอ่อน เพื่อเพิ่มโอกาสในการส่งบอลเข้าประตูมากขึ้น ซิลวาฝึกพิเศษ เน้นเรื่องการยิงฟรีคิก และการยิงไกลให้มากขึ้น ถือว่าเป็นการทำความคุ้นเคยกับสถานการณ์ และนำไปใช้ในการแข่งขันจริง แบร์นาโดซิลวาเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าการฝึกซ้อมพิเศษยังเป็นตัวสนับสนุนที่ยอดเยี่ยมทำให้เขาสามารถค้นหารูปแบบการยิงที่เหมาะสมกับตัวเองมากที่สุด แต่อย่างไรก็ตาม เขาก็ไม่ได้ทำอะไรแบบเดิมซะทีเดียว โดยมักจะผสมผสานการเลี้ยงบอลแบบอื่นเข้าไปอีกด้วย อาทิเช่น การเลี้ยงบอลกับเท้า หรือการครองบอลอย่างไร เพื่อไม่ให้คู่แข่งแย่งได้ง่าย จุดประสงค์หลักของการทำแบบนี้คือ ต้องการที่จะสร้างความสับสนให้กับผู้เล่นฝ่ายตรงข้าม กระทั่งปล่อยบอลออกจากเท้าไปแล้ว อีกหนึ่งเทคนิคของเขาคือ การใช้สายตาหลอกล่อว่า เขาจะเลี้ยงไปทางไหน ก่อนที่จะเปลี่ยนทิศทางการเลี้ยงอย่างรวดเร็ว ก่อนที่ซิลวาจะเลี้ยงบอล การจัดระเบียบร่างกายของเขา ถือว่ายอดเยี่ยมมาก แต่ละครั้งการจัดระเบียบร่างกาย แทบจะไม่มีความเปลี่ยนแปลงไปเลย ทั้งหมดเป็นการรักษาสมดุลให้มากที่สุด ทางนี้จะส่งผลให้เขาสามารถวางตำแหน่งร่างกายได้อย่างมั่นคง พร้อมกับควบคุมการเลี้ยงได้ดีมากขึ้น หากเจาะลึกไปที่บริเวณลำตัวของซิลวา เราจะพบว่ามีแต่กล้ามเนื้อที่แน่น รวมถึงหน้าอก และแขนทั้งสองข้างของตัวเอง ทั้งหมดที่กล่าวมานั้น เพื่อเป็นการรักษาจุดยืนให้มีความมั่นคงมากที่สุดนั่นเอง โดยโค้ชอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลาชมแบร์นาโดซิลวาว่า เขาเข้ากันได้ดีกับวิธีการเล่นของแมนเชสเตอร์ซิตี้ ตอนที่เราเซ็นสัญญากับแบร์นาโด เราไม่รู้แน่ชัดหรอกว่ามันจะ work หรือไม่ แต่ผมคิดว่าเราตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง ตราบใดที่ผมยังเป็นโค้ชของแมนเชสเตอร์ซิตี้ เขาจะไม่มีทางไปไหนทั้งนั้น บางทีเขาอาจจะไม่ได้ลงเล่นมากนักอย่างที่เราอยากให้เขาเล่นในฤดูกาลนี้ แต่เขาก็เป็นส่วนหนึ่งที่ยอดเยี่ยมของทีม และมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนแดนกลางของทีม และความสำเร็จของทีมอีกด้วย เขามีคุณภาพคับแก้ว เขาเชื่อมต่อกับวิธีการเล่นที่เราต้องการเล่นในซีซั่นนี้ได้ดีอย่างไร้ที่ติ ส่วนตัวที่ผมมองแล้ว ผมชอบการทำงานกับคนดีๆ และเขาก็เป็นหนึ่งในคนนั้น เขามีความสัมพันธ์ที่ดียอดเยี่ยมกับเพื่อนร่วมทีม โค้ช สตาฟ และทุกคนในเรื่องนี้ มันเป็นเรื่องยากที่จะหาใครมาเทียบเคียงแบร์นาโดซิลวาได้ นี่คือคำชมของเป๊ป และในฤดูกาลนี้รวมทุกรายการแบร์นาโดซิลวาทำไป 6 ประตู 7 แอสซิสต์ และเรตติ้งแต่ละเกมแบร์นาโดซิลวาทำไปถึง 7.00 ถือว่าเป็นอะไรที่โคตรยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงบอล ไม่ว่าจะเป็นการครองบอล ทุกๆอย่างแบร์นาโดซิลวาคือคนที่คอยขับเคลื่อนแดนกลางอย่างชัดจริง